บำบัดสุขภาพด้วยสมุนไพรตามธาตุเจ้าเรือน
สวัสดีค่ะ แพทย์แผนจีนจิตพิสุทธิ์สมทานะคะ ทำงานอยู่ที่ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพแผนไทยกรมสุขภาพจิตค่ะ
ธาตุต่างๆ เกี่ยวข้องกับระบบการทำงานของร่างกายอย่างไร
ก็คือถ้าจะในเรื่องของธาตุต่างๆในร่างกายของแผนจีนก็จะมีอยู่ 5 ธาตุนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ มู่หัวถูจินฉุยก็คือธาตุไม้ ธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุทอง แล้วก็ธาตุน้ำค่ะ จะมี 5 ธาตุในแพทย์แผนจีน ซึ่ง 5 ธาตุนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับอวัยวะต่างๆในร่างกาย เช่นธาตุไม้ก็จะสัมพันธ์กับอวัยวะตับ ธาตุไฟก็จะสัมพันธ์กับอวัยวะหัวใจ ธาตุดินก็จะสัมพันธ์กับอวัยวะกระเพาะอาหาร ธาตุทองก็จะสัมพันธ์กับอวัยวะปอด ส่วนธาตุน้ำก็จะเกี่ยวพันกับอวัยวะคือไตค่ะ
เพราะอะไรเราจึงจ่ายยาสมุนไพรตามอาการและตามธาตุของผู้ป่วย
ก็คือในสมุนไพรของจีนเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น 4 ฤทธิ์และ 5 รสชาตินะคะ ฤทธิ์ที่ 1 ก็คือฤทธิ์ร้อน ฤทธิ์เย็น ฤทธิ์อุ่น แล้วก็ฤทธิ์ค่อนข้างเย็น ซึ่งฤทธิ์ยาสมุนไพรเหล่านี้เราก็จะเอามาปรับใช้ในการรักษาโรคต่างๆ เช่นสำหรับคนไข้ที่มีอาการร้อนจัด ในร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะใช้ยาเย็นเข้ามาเพื่อรักษาอาการโรคของคนไข้นะคะ ส่วนรสชาติของยาในแผนจีนก็จะมีทั้งหมด 5 รสชาติ รสชาติเปรี้ยว เค็ม ขม หวาน แล้วก็เผ็ดค่ะ ซึ่งรสชาติเปรี้ยวเนี่ยก็จะสามารถช่วยในการ เขาเรียกว่าพยุงของเหลวในร่างกาย หรือช่วยในการหยุดเลือด เช่นคนไข้มีเลือดออกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะสามารถใช้ยาสมุนไพรที่มีรสเปรี้ยวใช้ในการรักษาได้ แล้วก็มีรสขม ก็จะช่วยสลายความชื้นในร่างกาย ช่วยให้คนไข้สามารถขับถ่ายหรือระบายได้ดีขึ้น ส่วนรสหวานก็จะช่วยบำรุงร่างกาย รสเผ็ดก็จะช่วยกระจายของเสียออกจากร่างกายโดยการขับเหงื่อ แล้วก็มีรสเค็มก็จะช่วยสลายก้อนต่างๆของร่างกายได้ค่ะ ก็คือรสชาติของยาแล้วก็ฤทธิ์ของยาก็จะสามารถนำมา ใช้รักษาโรคสำหรับผู้ป่วยได้ค่ะ
ฝากข้อเสนอแนะถึงผู้ชมที่สนใจ
ก็ถ้าคนไข้มีอาการหรือเจ็บป่วย สนใจอยากจะมารักษาแพทย์แผนจีน ทานยาจีนก็จะสามารถเข้ามารับบริการได้ในสถานพยาบาลที่มีแพทย์แผนจีนที่มีใบประกอบนะคะ แพทย์แผนจีนเขาก็จะแมะตรวจอาการดู แล้วก็จ่ายยาสมุนไพรให้เหมาะกับโรคของคนไข้ค่ะ ก็ถ้าเกิดคนไข้คนไหนที่มีความสนใจในศาสตร์การแพทย์ทางเลือกทางแพทย์แผนจีนนะคะ ก็สามารถเลือกที่จะเข้ามารับบริการได้ แต่ว่าอาจจะต้องดูว่าแพทย์แผนจีนนั้นมีใบประกอบที่ถูกต้อง แล้วก็สถานพยาบาลถูกต้องไหมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถเข้ามารับบริการได้เพื่อนำมารักษาอาการเจ็บป่วยของตนเองได้ค่ะ